มัคคีนั้นหาบ่ได้
สวัสดีครับ ลุงศักดิ์.ชาแนล มื้อนี้มาบุญเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ประเทศนะครับ บุญบ้านลุงศักดิ์ครับผม ครับ กำลังเทศน์นะครับ
ภิกขุสงฆ์อันทรงไว้ยังผ้าไตรจีวร ผ้าสังฆาตามบุพพาจารย์ เจ้านั้นก็หาบ่ได้ อานันทะ ดูราอานนท์เอ๋ย ในเมื่อศาสนากูตถาคตล่วงไปได้ 5,000 วัสสา มาตรว่าบุคคละผู้ใดได้ผ้าเหลืองน้อยๆ ห้อยหูบ่ เพื่อไว้ใส่ผ้าเหลืองน้อยๆ บุคคละผู้ใดได้ผ้าเหลืองน้อยๆ ห้อยบ่า
ฟังเทศน์นะครับ
คั่วไปคั่วมา อย่างนี้ครับ คนทั้งหลายก็สมมติว่าบุคคละผู้นั้นเป็นภิกขุภาวะก็มีในกาลเมื่อนั้นแล โดยแท้ศาสนาพระตถาคตก็โคจรจบอยู่ 5,000 วัสสา วิจักให้หมด ศาสนาพระตถาคตก็จะหมดไปในปีชวด มุสิกะไทยภาษาว่าปีใจ กดเข้าในคิมหันตฤดู เลิกชื่อว่าวิสาขายามแผใกล้ฮุ่ง พุ่งเห็นหน้าอรุณ ไขรัศมีที่พาย แต่นั้นสัพพะสาลีกธาตุเจ้าทั้งหลายอันย้ายยังอยู่ทุกหมู่ไม้
เอามาฟังเทศน์นะครับเด้อพี่น้อง มื้อนี้ฟังเทศน์มื้อสุดท้ายนะครับ
ไม้
ใจเหี่ยมนะครับ
เสด็จเข้ามาประสุมชุมนุมกัน
เมื่อวานนี่ก็หมอลำนะครับ เมื่อวานนี่หมอลำม่วนกบเนาะ มื้อนี้ก็
เสด็จย้าย
สงสัยสิเก็บงานแล้วนะครับเนาะ เริ่มเก็บเวทีเก็บหยังแล้วครับ
พะแนงเชิงพะเนิงตะกอนกายงาม 18 ศอก พระกะเลงแปลงรัศมีออกมีทั้งอินทร์พรหมยมมราช และสวนสวนกันมาทุกฟ้า
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ อันนี้ท่าน อบต. ครับผม ลุงศักดิ์.ชาแนล
บรมนาถ
นะ อันนี้เพื่อนครับ เพื่อน มาบุญด้วยกันครับวันนี้
มาเทศนาเป็นที่สุดที่ซอย
พี่น้อง
นั่งก้มหน้าอยู่ปากหากละอายเลยก็กายหายเมื่อหาพญา
แล้วก็กษัตริย์สิเข้าเมืองแล้ววะ
จรณะมีใจโกรธกิ่วโกรธ
ครับ เอ้า เสี่ยงโชคครับผม เสี่ยงโชควันนี้
จี้แก้ว แล้วจึงขึ้นขี่ช้างม้าแก้ว
เอ้า เลขตัวดีกะ
โอ้ พระโกเทวราช ฝูงหมู่ท้าวฟ้า
แม่บ้าน เข้าห้องน้ำ
สามัญวิสาขา ว่าอินทาธิราชเจ้าว่า ที่ว่าจะให้ยังพระพร 10 ประการ ให้เป็นทานแก่ผู้ข้า ผู้ข้าจักตั้งหน้าฮับเอาบัดนี้แล ยามนั้นพวงข้าย้ายไปยังเมืองมนุษย์โลก ก็เห็นโลกีล้นได้
ฝ่ายแม่ครัวครับ ฝ่ายแม่ครัวเด้อ
ไป คนเพิ่งพ่อพญา เป็นที่ตาเจ้าฟ้าอันสนุกความของการกุศลบำเพ็ญ
บรรยากาศพี่น้อง บ้านทางด้านครัวเนาะ ด้านแม่ครัวเพิ่น เพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่
บ้านเขาเจริญไหมนะ
มาทางนี้ โอ้ แม่บ้านกำลังเฮ็ดกับข้าวครับผม แม่บ้านคนสวยครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ เออ อันนั้นแม่บ้านทางนั้นเด้อเนี่ย แม่บ้านทางนี้แม่ นี่แม่ แม่บ้าน <laughs> เอ้า เพิ่นบ่หันมา แม่บ้านคนสวยมันกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่นั่น โอ้ บ่ไกลบ่ได้มันมาแล้ว พ่อสวามีมันมาแล้วเว้ย พ่อสวามีมาแล้ว โอ้ย เพิ่นแม่บ้านทางหนึ่ง
คนแต่ยังสวยแฮะ
กำลังซอยเนื้อ ซอยเนื้อ โอ้ นี่ผู้เพิ่น
พูดให้ได้นี่ โอ้ น้ำมาดอก
นั่น
หาน้ำมาไว้ถ่าจ่ายเงินเขาเด้อ หาเงินมาไว้ถ่าจ่ายน้ำเขาเด้อ
หาเงินผู้ใดล่ะ
หาเงินทางใดล่ะ หาเงินทางไหนล่ะเงิน โอ้ ทางมันกำลังกินข้าวกินน้ำเนาะครับเนาะ
พ่อใหญ่ปาน พ่อใหญ่ปาน
อันไหน
จ่ายค่าน้ำนะพ่อใหญ่ปาน
โอ้ เออ ไปบวกนำฝ่ายการเงินเพิ่นพุ้นเด้อ อ่ะ กำลังรับประทานข้าวนะครับ กำลังกินข้าวกินน้ำกัน ซุมผู้เฒ่านะครับเนาะ โอ้ย มาแล้ว สวัสดีครับ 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 อันนั้นแม่บ้านคนสวยคือกันครับผม ครับ นี่แม่บ้านคนสวยครับ อ่ะ ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ มันเป็นฝ่ายเดินเฮ็ด ฝ่ายอาหารนะครับ อาหารถวายพระ ยูทูบ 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 <laughs> อ่ะ ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ
คนตกหลายก็ว่า โอ้ย ตกหลาย
ฝ่ายแม่ครัว ฝ่ายแม่บ้านนะครับ
ฝนบ่ตกมาเที่ยวมา
กองหนุนหลังครับ <laughs> ฝ่ายหนุนหลังนะครับ มา มาพี่น้องมาบัดนี้ กินข้าวนำกันเด้อ ได้หยังกินเนาะ โอ้ หลายอย่างอยู่พี่น้องนะ
โอ้ ก้อยกุ้ง
แต่ละข้าว
บ่มีมือเอาข้างเดียวเด้อข้าว
เออ เอา โอ้ ไป เอาเสียเลยเนาะ เอามาพี่น้องมากินข้าวนำกันบัดนี้ ทางลงครัวมนต์ปุ๊บครับผม ผู้ฟังเทศน์เพิ่นก็ฟังไป เฮาก็มากินข้าวรับประทานข้าวนำกันเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ลุงศักดิ์ ชาแนล นี่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ กินข้าวกันครับผมบัดนี้ นะ โอเค โอเค เดี๋ยวเฮาไปกิน เอามา พี่น้องกินข้าวกันบัดนี้ เป็นตาแซ่บเนาะ พี่น้อง เอา
เอา เฮ็ดคลิปเดียวหั่นน่ะ คือบ่เห็นหน้าเจ้าของ เห็นแต่หน้าบ่าวเฮียง
เอานี่ดิ นี่แม่บ้านเพิ่นนะ สวัสดีครับ แม่บ้านนะครับ แม่บ้านคนสวยครับนี่นะ แม่บ้านคนสวยเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
ตลอด สวยแล้วก็ขี้เมาด้วย
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ
สาว 1,000 ปี 2,000 ปีเลย
<laughs>